การเขียนวิทยานิพนธ์ องค์ประกอบของวิทยานิพนธ์ วิทยานิพนธ์เป็นรายงานผลการศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างละเอียดลึกซึ้ง มีระบบระเบียบวิธี และมีคุณภาพทางวิชาการสูงค่ะ เพื่อให้ได้ข้อมูลข้อเท็จจริง ความรู้ ความคิดตลอดจน แนวทางการแก้ไขปัญหา และการพัฒนางานนะคะ วิทยานิพนธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตร ปริญญามหาบัณฑิต สถาบันการศึกษาบางแห่งนะคะ เรียกชื่อวิทยานิพนธ์แตกต่างกันไปนะคะ เช่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเรียกว่าปริญญานิพนธ์นะคะ ส่วนประกอบวิทยานิพนธ์แบ่งออกได้เป็นส่วนสำคัญ สาม ส่วน คือ หนึ่ง ค่ะ ส่วนนำ สอง ส่วนเนื้อเรื่อง และ สาม ส่วนท้ายค่ะส่วนที่หนึ่งค่ะ ส่วนนำ ส่วนนำเรื่องประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ปกนอกค่ะ ปกนอกจะมีตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยอยู่ส่วนบนสุดนะคะ กลางหน้าค่ะ และให้ใส่ข้อความต่อไปนี้เป็นภาษาไทยค่ะ หนึ่ง ชื่อเรื่องวิทยานิพนธ์ภาษาไทยเป็นชื่อเรื่องที่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ปกนอกส่วนที่สองค่ะ ผู้วิจัยให้พิมพ์ชื่อนักศึกษาโดยให้ใส่คำว่านาย นางสาว นาง ถ้ามีฐานันดรศักดิ์ ราชทินนาม หรือสมณศักดิ์ให้ใส่แทนคำว่านาย นาง นางสาว และไม่ต้องระบุตำแหน่งทางวิชาการ และวุฒิการศึกษามาท้ายชื่อค่ะ สาม ค่ะ ข้อความหลักสูตรการศึกษาเป็นข้อความที่ระบุว่าวิทยานิพนธ์เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาในหลักสูตรระดับสาขาวิชาและชื่อมหาวิทยาลัยใดนะคะ สี่ ค่ะ ปีการศึกษาคือปีการศึกษาที่ได้รับอนุมัติให้สำเร็จการศึกษา ห้า ค่ะ พิมพ์หมายเลข ไอ เอส บี เอ็น ซึ่งนักศึกษาจะได้รับต่อเมื่อได้รับการตรวจรูปแบบแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ที่สันปกวิทยานิพนธ์นะคะ จะประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ชื่อนามสกุลของนักศึกษา สาขาวิชาและปีการศึกษาค่ะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ปกใน ปกในมีสองหน้านะคะ หน้าแรกเป็นภาษาไทย และหน้าที่สองนี่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ใช้ข้อความเช่นเดียวกับปกนอก แต่ไม่ต้องใส่ตาสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยกลางหน้านะคะ หนึ่งจุดสาม หน้าอนุมัติค่ะ เป็นหน้าที่แสดงหลักฐานการอนุมัติวิทยานิพนธ์ที่มีรายชื่อ และลายมือชื่อของคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์นะคะ และประธานกรรมการบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยนั้นๆค่ะ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ บทคัดย่อ เป็นข้อความสรุปเนื้อหาของวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์ ขอบเขต การวิจัย วิธีดำเนินการวิจัย ผลการวิจัย มีความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษค่ะ ให้เขียนข้อความที่กระทัดรัดชัดเจน เพื่อให้ผู้อ่านทราบถึงสาระของวิทยานิพนธ์ได้อย่างรวดเร็ว ให้จัดทำบทคัดย่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และส่วนท้ายสุดของบทคัดย่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษต้องพิมพ์คำสำคัญและ keyword ค่ะ หนึ่งจุดห้า กิจกรรมประกาศ เป็นข้อความกล่าวขอบคุณผู้ให้ความสนับสนุนและช่วยเหลือในการจัดทำวิทยานิพนธ์ให้บรรลุผลสำเร็จค่ะ มีความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ และให้ลงชื่อผู้เขียนวิทยานิพนธ์ เดือน พศ ไว้ตรงท้ายด้วยค่ะ หนึ่งจุดหก สารบัญค่ะ เป็นรายงานแสดงถึงเนื้อหาสาระสำคัญทั้งหมดของวิทยานิพนธ์นะคะ จัดแยกเป็นบรรทัดบรรทัดโดยเรียงตามลำดับเลขหน้าค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ สารบัญตาราง ถ้ามีนะคะ เป็นรายการที่บอกตำแหน่งเลขหน้าของตารางที่ปรากฏทั้งหมดในวิทยานิพนธ์ โดยเรียงลำดับที่ของตารางตามบทที่ค่ะ หนึ่งจุดแปด ค่ะ สารบัญภาพประกอบ ถ้ามีนะคะ เป็นรายงานที่แสดงตำแหน่งเลขหน้าของภาพประกอบ แผนภูมิ แผนที่ทั้งหมดที่ปรากฏในวิทยานิพนธ์ค่ะ สอง ส่วนเนื้อเรื่องค่ะ ส่วนเนื้อเรื่องของวิทยานิพนธ์นะคะ แสดงสาระและรายละเอียดของการวิจัยนั้นๆนะคะ โดยทั่วไปแล้วค่ะ แบ่งออกเป็น ห้า บทนะคะ หรือมากกว่าตามความเหมาะสมค่ะ โดยมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง บทนำ เป็นบทแรกของวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของปัญหาเนาะ วัตถุประสงค์ค่ะ กรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ถ้ามีสมมติฐานการวิจัยถ้ามีค่ะ ขอบเขตการวิจัย ข้อตกลงเบื้องต้นถ้ามีค่ะ ข้อจำกัดในการวิจัยถ้ามีค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ สองจุดสอง วรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง เป็นการรายงานถึงทฤษฎีแนวคิดและผลการศึกษาวิจัยที่ได้จากการศึกษาเอกสารหลายประเภท ทั้งตำรา หนังสือ บทความงานวิจัย เป็นต้นนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ผู้วิจัยสามารถที่จะนำมาประมวลและประสานให้สัมพันธ์เชื่อมโยงปัญหาที่จะศึกษากับแนวคิดหรือทฤษฎีนั้นๆนะคะ สองจุดสาม ค่ะ วิธีดำเนินการวิจัย กล่าวถึงประชากรและก็กลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล และก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ สองจุดสี่ ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล นำเสนอวิธีวิเคราะห์ข้อมูล และผลการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นภาพในรูปของตาราง กราฟ แผนภูมิ ภาพประกอบ พร้อมคำอธิบายหรือว่าข้อมูลเชิงพรรณนา และอื่นๆนะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ การนำเสนอสาระและตารางจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะคะ ตามวัตถุประสงค์ ตอบวัตถุประสงค์ให้ครบทุกข้อ กรณีที่มีการตั้งสมมติฐานจะต้องมีการทดสอบและตอบสมมติฐานให้ครบทุกข้อค่ะ สองจุดห้า ค่ะ สรุปการวิจัย อภิปรายผลและข้อเสนอแนะค่ะ สรุปการวิจัยนะคะ เป็นการสรุปวัตถุประสงค์ของการวิจัย วิธีการดำเนินการวิจัย แล้วก็ผลการวิจัยนั่นเอง โดยเสนอตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ การอภิปรายผลเป็นการนำผลการวิจัยและข้อค้นพบมาอธิบายใน ห้า ประเด็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับสมมติฐาน สอง ข้อค้นพบเด่นที่น่าจะนำมากล่าวซ้ำนะคะ สาม ค่ะ ความแตกต่างหรือความสอดคล้องเมื่อเทียบกับความหมายหรือสภาพปกติทั่วไปค่ะ สี่ ความแตกต่างหรือความสอดคล้องกับงานวิจัยอื่น ห้า จุดดีจุดอ่อนของวิธีการวิจัย เช่น ข้อจำกัดของประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือการวิจัย การเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลเป็นต้นค่ะ ผลการวิจัยจะต้องให้เห็นว่าผลการวิจัยประเด็นใดที่สอดคล้องหรือขัดแย้งกับสมมติฐานที่ตั้งไว้หรือแนวคิดและทฤษฎีที่ได้ศึกษาไว้นะคะและนำผลการวิจัยมาเปรียบเทียบกับผลการวิจัยที่ผู้อื่นศึกษาไว้แล้วหรือโยงให้สัมพันธ์กับทฤษฎีกรอบแนวความคิดเขียนเป็นข้อๆแยกเป็นประเด็นค่ะเรียงตามลำดับนะคะเช่นเดียวกับสรุปผลการวิจัยนะในการอภิปรายผลอาจต้องนำข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องกันนะคะมารวมอภิปรายด้วยเพื่อชี้ให้เห็นความสอดคล้องหรือว่าความแตกต่างจากผลการวิจัยของผู้อื่นค่ะข้อเสนอแนะค่ะประกอบด้วยข้อเสนอแนะของผู้วิจัยจากผลการวิจัยที่พบเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะและข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปสำหรับผู้สนใจศึกษาค้นคว้าต่อไปค่ะสาม ส่วนท้าย ส่วนท้ายหรือส่วนประกอบท้ายเรื่องประกอบด้วยบรรณานุกรมภาคผนวกและประวัติผู้วิจัยนะคะ สามจุดหนึ่ง บรรณานุกรมค่ะบรรณานุกรมได้แก่รายการสิ่งพิมพ์รวมทั้งโสตทัศนวัสดุและฐานข้อมูลนะคะที่นักศึกษาได้ใช้สำหรับค้นคว้าอ้างอิงประกอบการเขียนวิทยานิพนธ์นะคะ สามจุดสอง ค่ะภาคผนวกเป็นส่วนเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาหรือเรื่องราวของวิทยานิพนธ์ที่ดีขึ้นนะคะภาคผนวกจะอยู่ต่อจากบรรณานุกรมมีหน้าคั่นบอกตอนโดยพิมพ์คำว่าภาคผนวกกึ่งกลางหน้านะคะและใส่ชื่อหรือหัวข้อของภาคผนวกกำกับไว้ชัดเจนโดยเรียงลำดับตามระเบียบการวิจัยตัวอย่างภาคผนวกได้แก่รายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์เป็นต้นค่ะ สามจุดสาม ค่ะประวัติผู้วิจัยให้รายละเอียดเกี่ยวกับผู้วิจัยนะคะให้เขียนความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษค่ะประกอบด้วยหนึ่ง ชื่อนามสกุลให้ใส่คำว่านายนางนางสาวถ้ามียศฐานันดรศักดิ์ราชทินานามหรือสมณศักดิ์ให้ใช้แทนคำว่านายนางนางสาวได้เลยค่ะ สอง ประวัติของการศึกษานะคะให้ระบุวุฒิการศึกษาตั้งแต่ชั้นปริญญาบัณฑิตหรือเทียบเท่าขึ้นไปพร้อมทั้งระบุสถานศึกษาและปีที่สำเร็จการศึกษาค่ะ สาม ตำแหน่งและสถานที่ทำงานปัจจุบันค่ะ สี่ รางวัลเกียรติประวัติที่ได้รับในวงเล็บถ้ามีนะคะ ห้า ค่ะ ทุนการศึกษาวิจัยที่ได้รับในการศึกษาระดับปริญญาโทถ้ามีค่ะสำหรับการศึกษาในเรื่องนี้นะคะนักศึกษาสามารถที่จะดูตัวอย่างได้จากคู่มือการพิมพ์วิทยานิพนธ์ของแต่ละมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาเรียนอยู่ได้เลยค่ะเพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติมให้ตรงแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปให้ตรงนะคะตามคู่มือนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ